ลม พัดพายชาย ชื่อ ในคืนนี้ กลิ่น ราตรีหอมระรื่นชื่นใจแสง ดอกไม้ อื่น ลืมไป ใน ดินแดน จะเหมือน แม่ ราตรี ไม่มีเลยเจ้าโชย กลิ่น ต่อเมื่อสิ้น แสงอาทิตย์ เหมือนให้ คิด ปริศนา ราตรีเอ่ย คิดคำหนึ่งถึง ราตรีที่ เราเคย ได้ชม เชยชื่นชวนรันจวน ใจ พวกนี้จะเป็น มันจะเป็นมันจะเป็นเอื้อนบังคับนะในเพลงกลิ่นราตรีเอื้อนผู้ที่เอื้อนบังคับต้องเอื้อนตาม
ดีนะวันนี้เชิญเขามาเนี่ย
พอสิ้น
เก่งนะ
คืนกลืนสิ้น กลิ่นเสาวรส ความช้อย สด สดชื่น คืนไป ไหน ทิ้ง แต่ รอยรันจวน ปวน ฤทัย ฝากเอา ไว้กับราตรี ไม่มี เลือน กลิ่นอายเจ้า เราใจ ให้ไฟ ฝัน ทุกคืน วัน พรำใจ ใครจะเหมือน โอ้ ราตรี เจ้าเอ๋ยที่เคยเยือน ยังตามเตือนใจอยู่ ไม่รู้ วาย เป็นเป็นเป็นเอื้อนบังคับทุกเอื้อนเลยครับแม้กระทั่งกระดกหางอย่างนี้ก็เป็นเป็นตัวบังคับแบบ มาคืน นี้กลิ่นราตรี ที่ไหน หนอ ลอย มาลอ ลอให้ ใจหอ หาม อก ระทึกนึก ประวัน ครั่นใจเฮือกหาย หรือราตรี ที่หมายชายกลิ่น มา เพื่อทวนถามความใน ให้ ประจักษ์ เหมือนถามรัก ทวนเล เสน่หา โอ้ ราตรี ที่เคยชื่นรื่นอุรา ลอยทวนมาหรืออย่างไร ใครรู้เอ่ย มันเยอะฮะ ขอบคุณครับ อันนี้อันนี้เอื้อนเขาเรียกเอื้อนบังคับของเพลงกลิ่นราตรีมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นสะบัดขึ้นเอื้อนลง หย่อนยืดยาวคือนี่คือเอื้อนบังคับของกลิ่นราตรีถ้าเมื่อไหร่ที่ร้องกลิ่นราตรีแล้วไม่ร้องแบบนี้ถ้าเราไปอยู่ในเวทีสุนทราภรณ์ผิดครับโดนหักคะแนน อันนี้คือเอื้อนบังคับทั้งหมดเลยครับเอื้อนบังคับทุกคำแล้วผมก็ต่อจากครูโกมลโลกกลินมา โหผมต่อสองอาทิตย์มั้งสองอาทิตย์เฉพาะเพลงเนี้ยสองอาทิตย์เต็มๆ
โชคดีมากนะ
แล้วก็บอกว่าถ้าสมมติว่า ใครจะไปร้องกี่นาทีไปต่อไปให้อ้อมก่อนเพราะกูขี้เกียจสอนอยู่
เป๊ะเลย
มันยาก
ใช่
ยากมากฮะยากมากเรื่องแต่ละเรื่องแต่ว่าแต่ว่าต้นฉบับมันก็ก็ร้องตามต้นฉบับยี่สิบรอบยี่สิบเอ็ดรอบก็ร้องได้
อืม
ยี่สิบเอ็ดรอบก็จำได้แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่ายี่สิบเอ็ดรอบก็ต้องจดเนาะตรงนี้ก็เอื้อนๆอ๋อตรงนี้ก็สะบัดสะบัดก็ชี้ขึ้นไปอย่างเงี้ยตรงนี้ก็หยุดอะไรเงี้ยเออ
พี่ฝึกเป็นเดือน
ใช่ฮะกินราตรีฮะก็ก็ต้องร้องให้ฟัง ถึงจะรู้อ่ะก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ไปฟังผมได้ใน YouTube มีฮะกินราตรีเป็นเวอร์ชันอ้อมร้องอยู่อะเป็นดนตรีของสุนทรภรณ์อัดอัดจากสุนทรภรณ์เลยครับครูดำกับครูแดงพรสุรีเป็น